มันลอยเลย
เอาเบิ่ง
ท่านเบิดก็แปลว่า
เพราะวันบ่เต็มท่อเดียวนี่
น้ำเบิด ฮะ
แต่เก่าเขายังมันเต็มท่อวะ
บ่มันทอร้อยทอร้อย
เออเด้ๆเต็มแล้วบัดนี้
ไม่เก่งจะอัดไหวไหมเว้ยเห็นว่าก็ได้
เออ
พยายามห่วยห่วยห่วยเขาขึ้นเลยฮะ
เงี้ยละบัดนี้เว้ย
ตั้งเวลาเบิ่งชั่วโมงหนึ่งส่วนถา
ครับสามชั่วโมงนะสี่หานาทีถึงจักล่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง อันชั่วโมงหนึ่งมันบ่ขาดแต่ครับผ่าน บ่ได้ใส่ดอก
บ่ทันได้พอนาทีอยู่เด้นี่แล้วก็ก็ครึ่งนาที
โอเคน้ำขนาดนี้พอใช้ได้ ปิดนะครับตอนนี้
โอ้ยขึ้นมาตบปุ
อู้เป็นตาหน่ายแท้เด้บาด
เสียยี่ห้อกูหมดเลย
โอ้ย โอ้ย มันบ่แล้วจักเทื่อแล้วคะแนวเนี่ย
ไปปิดได้
โอ้ย
โอ้ย
ต่อสั่นโพดก็ยังว่าต่อสั่นโพด
เจ้าสิได้เผา
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
บาดนี้แล้วบาดสิได้เผาที่อย่างหยัง
เขา เขาเอาจะมาเป่าหลด เป่าออกหลด
ว่า พอได้ซั่นบ่
ได้
โอ้ยหาเวียกได้เจ้าของ
โอ้ยมันสอนทีนี้
ไปว่าคือกระดอดอยู่ก็ว่า